สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel นะครับกับรายการกินกับโต๊สครับ กินกับโต๊สวันนี้มาที่ร้านอาหารสีฟ้าครับ อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวนี่เป็นสโลแกนแบบ โหแบบเนิ่นนานมากๆผมรู้ได้ยินตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะอย่างนี้ดีกว่า <laughs> นานมากนานมากอย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว ใช่ ก็ โอ้โห มาดูเมนูคร่าวๆดูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับกับ ที่รองจานรูปแบบใหม่นะครับไม่รู้ว่าใช้เฉพาะช่วงนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือ สตาร์ทเนี่ยครับวันจันทร์ In the Mood for Luck ครับ เป็นบะหมี่แห้งเป็ดย่างสีฟ้าขอเป็ดย่างปลุกพลังหน่อย นะครับ ทานสีฟ้าให้อิ่มท้องและอิ่มใจครับนี่ครับปอเปี๊ยะสด <coughs> วันอังคารครับบะหมี่แห้งอัศวินเสิร์ฟรักแล้วค่ะ ฉันพร้อมจะฟูให้เธอได้ทุก feel นะครับผมกับสีฟ้าครับ ตั้งแต่1936 1936ถ้าเทียบพุทธศักราชก็ประมาณไม่ใช่ประมาณเท่ากับเลยดีกว่า2479โอ้โห พ่อแม่บางคนยังไม่เกิดเลยนะครับเก่ามากๆจะ100 ปีแล้วนะครับ <coughs> ใช่ใช่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ9 90ถูกไหม89 90นะครับแล้วก็วันพุธครับ In the mood for lazy day เขาบอกวันขี้เกียจ ขนาดนั้นเลยทีเดียวผัดไทยกุ้งสด แล้วก็วันพฤหัสบดีครับ In the mood for warm dish นะครับอีมีเสิร์ฟร้อน feel อุ่นฮิลหัวใจ นะครับแล้วก็วันศุกร์ครับ In the mood ครับ for TGIF Thank God is Fulfill Day นะครับผมกับเกี๊ยวกรอบแล้วก็บะหมี่แห้งราดหน้าไก่ราชวงศ์ครับ ใช่ครับแล้วก็อิ่มปากอิ่มท้องครับดับร้อนเย็นใจกับไอศครีมวานิลาเยลลี่ นะครับแล้วก็วันเสาร์ครับ In the mood for fun ครับบะหมี่พร้อมตี้ยำพร้อมมัน มาแล้วนะครับโอเคครับขอบคุณครับ น่าทานเหมือนเดิม แล้วก็แม็กกี้ใช่ครับสูตร seasoning ใช่ครับอันนี้คือจะเป็นสูตรของทาง สีฟ้านะครับเขาจะใช้แม็กกี้แบบนี้นะครับ ใช่ครับเพราะว่าต่อให้ผมไปกินตรงธนิยะ หรือว่าทองหล่อ นะครับ หรือว่าสาขาอื่นๆที่มีเพิ่มขึ้นมานี่ด้วยเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยใช่ใช่ใช่แล้วนี่ก็สาขาเซ็นทรัลเทอร์มินอล21พระราม3เทอร์มินอลนะครับ ไม่ใช่อีกอันนึงนะครับเป็นเทอร์มินอลนะครับโอเค ใช่ครับวันเสาร์ครับ บะหมี่แห้งราชวงศ์ใช่ไหมแล้วก็ ยำเกาเหลาราชวงศ์วันเสาร์ In the Mood for Fun ใช่ครับ fun นี่สนุกนะ ไม่ใช่ฟันแบบในปากไม่ใช่นะครับ In the Mood for Nood นี่เป็นแบบเน้นเมนูบะหมี่เป็นหลักแล้วก็ปิดท้ายด้วยวันอาทิตย์ครับ In the Mood for Spicy Food เซฟซูดรับวันหยุดกับสับปะรดพริกเกลือปั่น แล้วก็บะหมี่แห้งไก่ spicy ครับ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมครับที่มาทาน ร้านอาหารสีฟ้านะครับในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11 โมงถึงบ่าย 2นะครับ ก็ มื้อกลางวันสุดสนุกมื้อกลางวันกินสนุกราคาสุดคุ้มครับ เครื่องดื่มบวกทานเล่นเริ่มต้นที่265 บาท นะครับผม ก็มีให้เลือกหลายเมนูด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นบะหมี่แห้งราชวงศ์นะครับข้าวหน้าไก่ราชวงศ์ไข่ดาวนะครับหรือว่าจะเป็นบะหมี่แห้งไก่สไปซี่ นะครับหรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สีฟ้านะครับหรือว่าจะเป็นข้าวหมูสับปลาเค็มไข่ดาว นะครับก็ทานเล่นเลือกได้เครื่องดื่มก็เลือกได้นะครับผมก็คือเริ่มต้นที่265ใช่ไหมครับ ขนมจีบนึ่งเกี๊ยวกรอบปอเปี๊ยะสด กาแฟนมเย็นสูตรคลาสสิกชานมเย็นแล้วก็อัญชันมะนาวครับถ้าสนใจก็ลองมา รับประทานกันได้นะครับที่ร้านอาหารสีฟ้าครับภัตตาคารสีฟ้าภัตตาคารก็ได้อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวนี่ผมมีรูปนี้ด้วย นะครับไม่ธรรมดา นะเดี๋ยวเรามาชิมเมนูนี้กันนะครับผมกับข้าวไข่ข้นกุ้ง นะครับ ก็มี คนที่ ดูช่องผมนะ request ไว้ ประมาณว่าถ้ามาร้านอาหารแล้วถ้าไม่กิน ไม่ต้องรีวิวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่ามาดีกว่าหรือไม่ก็อย่ามาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับกับข้าวไข่ข้นกุ้งครับกุ้งเน้นๆ นะครับ ถ้าสีฟ้าต้องข้าวไข่ข้นกุ้งครับ เดี๋ยวขอชิม นะใช้ช้อนใหญ่ก็พอส้อมไม่ต้อง นะไข่ข้น ยังมีกุ้งยิงด้วยนะ ใช่ใช่ครับ นี่ อันนี้แล้วกันครับอาหารด้านข้าง ข้าวกับไข่อยู่ครับ ไม่ธรรมดา นี่ เด็ดดวง ก็คือถ้ายังไม่ใส่ แม็กกี้อ่ะมันก็จะหวานๆหน่อย แต่ถ้าใส่แม็กกี้เข้าไปนะครับ ดอกไม่ได้กุ้งก็ได้นี่ นี่ นะโอ้โหไข่ข้นเลยนะครับ มันจะช่วยชูรสชาติขึ้นมานิดนึงแต่ระดับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่า บางท่าน ไม่อาจจะไม่ชอบอะไรที่ต้องหยอดแบบนี้ กินเพียวๆก็ได้แต่ถ้าหยอดไปก็ โอเคใช้ได้เข้าท่าอยู่ ไม่เลวเลยทีเดียว นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับถ้าแวะมาร้านอาหารสีฟ้าก็มีโปรโมชั่น อยู่นะครับยังไงถ้าอยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมลองสอบถามทางพนักงานได้นะครับ ได้ทุกสาขาเลย ครับ ก็ผมขอรับประทานให้หมดไปเลยแล้วกันนะแต่ว่าคงไม่ให้คุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวผมขอกินทีหลังแล้วกันโอเคครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้กินกับโต๊ดขอลาไปก่อนสวัสดีครับ